สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับขอไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิด CCTV กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อเอาไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความต่างๆนะครับในขณะที่เราประสบอุบัติเหตุหรือเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆนะครับตอนนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถขอได้แล้วนะครับเพียงนะครับให้เพื่อนๆทำตามสามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุก่อนนะครับเพื่อลงบันทึกประจำวันให้เรียบร้อยเพื่อขอไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิด CCTV กทมนะครับ สอง หลังจากที่เราได้รับใบลงบันทึกประจำวันเพื่อขอดูกล้อง CCTV เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะครับ ซี ซี ที วี แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเอกสารที่เราจะต้องใช้ในการกรอกข้อมูลนะครับ หนึ่ง ใบบันทึกลงประจำวันจากสถานีตำรวจนะครับ สอง บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ สาม หมายเลขกล้องวงจรปิดสามารถดูได้ตามแผนที่นะครับ สี่ วันและเวลาของไฟล์ภาพที่เราต้องการจะขอนะครับเราสามารถระบุไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิดในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง อุบัติเหตุ สอง ทรัพย์สินสูญหาย สาม อาชญากรรม สี่ อื่นๆ และ ห้า ทะเลาะวิวาทนะครับ สาม เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ศูนย์กล้อง CCTV กทมกำลังดำเนินการอยู่นะครับจากนั้นให้เรารอรับไฟล์ภาพเจ้าหน้าที่แจ้งดำเนินการผ่านไลน์นะครับหรือติดตามสถานะขอไฟล์ภาพผ่านเว็บไซต์ ซี ซี ที วี แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับเงื่อนไขนะครับในการรับไฟล์รับภาพใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถขอข้อมูลไฟล์ภาพได้ไม่เกินครั้งละ หก กล้องนะครับกรณีการขอไฟล์ภาพที่มีระยะเวลาเกิน สาม ชั่วโมงนะครับหรือต้องการไฟล์ภาพต้นฉบับนะครับให้ติดต่อรับได้ที่ศูนย์กล้อง CCTV กทมทั้ง สิบสาม แห่งก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะขอหลักฐานกล้องวงจรปิด CCTV กรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยการทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ